สวัสดีครับ
เออ
จุงกระแมวมองประโอนนะครับผม
บัดย่ำหอดบอลแล้ว
ตอนนี้
เพลงใหม่แล้ว
นะครับ
เออ
ใส่ใส่หม้องใด
มื้อนี้แล้วอยู่ขอนแก่นแล้วของอาจารย์จินนี่ ก็เลยสิ ต้อง งานที่จะสำเร็จได้นะครับก็ต้องขอพรนำแม่ นะครับคือจังจบไปเท่ๆผัวนอกสมรส
อืม
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงนะครับในการเป็นศิลปินหรือคำว่าออกซิงเกิลนะครับ เพลงสีมาก็ร้องคู่กับเวียงนฤมลครับ
อืม
นัดกันทุ่มหนึ่งอยู่ห้องอัดตอนนี้สี่โมงกว่า ก็เลยสิเดินทางไปก่อน
ในห้างไหน ในห้างไหนเฮ็ดให้
เอ้าก็เฮานี่ละ อืม
เฮ็ดเอา
ไป บ่มีมือใด ที่อ้ายยับใจหนี้จาก ฮัก เฮา สู่เก่าแฟนอาย เนี่ยม่วนอยู่แม่ม่วนม่วนม่วนเวียงนฤมลก็ว่าม่วนบักคัก
บ่ทันได้มีดนตรี
อืม
ปังอีกแล้ว
อีตะเวนยังตกบ่เซา
มันมันบ่ทันได้ฟังมันบ่ทันได้มีดนตรีใส่มันก็เลยเป็น
อีเกิมดวงเก่ายังสอดขึ้นบ่ซา
บ่ทันได้ ลึกซึ้ง
ชีวิตยังมี
เนื้อหาสาระยังบ่ทันได้มีรายละเอียด
สาคำแพง
ผู้ใดสิ cover น้อบาดนี้
เอา สู่สายใยกับดำดัสกรก็สิ cover แล้วแม็กกี้กับน้องต้อมก็สิ cover แล้ว
เออ
เออก่อนเพิ่นสิออกเพลงเพิ่นเพิ่น cover เพลงนี้ก่อนเออท่าคิวเพิ่น
อืม
อืม
คิวใดคิวแม็กกี้ติ
แม่น แล้วก็
คิวกับอัน
สู่สายใยก้อยวัดหมู่นั้นแหล้ว
อืม
อืมเพิ่นก็สิซิงเกิลก็สิไล่ๆต่อกันไปเฮงๆมันๆปังๆดังๆตัวซิงเกิลใหม่
เออ เออ
ล่าสุด
มื้อนี้ก็เป็นซิงเกิลใหม่อีกโจยมนินทร์ มาขอพรจากแม่เพราะว่า
ถ่ายอยู่ กดถ่ายอยู่
งวดก่อนก็ผ่านไปแล้วสองเพลงสองซิงเกิลติ
ครับ
บัดนี้ก็ซิงเกิลที่สาม ก็สิผ่านไปด้วยดีนอกจากว่ามาขอพรจากแม่ แม่ก็สิให้พรไป ไป ซิงเกิล ตั้งแต่วินาทีแรก อ่าที่ว่าเข้าห้องอัดแม่นบ่ เข้าห้องอัดก็ให้ผ่านไปด้วยดีให้ประสบความสำเร็จ ให้โจยมนินทร์เป็นนักร้อง อ่าเอาให้มาอันดับหนึ่งพุ่นล่ะ เพลงนี้ก็ได้ ให้ประสบความสำเร็จโด่งดัง โชติช่วงชัชวาลยามร้องยามละอ่า ยามร้องยามว่ากะอย่าให้คาให้ของให้ไหลลื่น ให้โชติช่วงชัชวาลโด่งดังร่ำรวย ให้ได้หลายหลายล้านวิว ประสบความสำเร็จ โด่งโด่งดังดังปังปังเฮงเฮงรวยรวยเอา
นี่
สลับกัน
ครับ
เออเออลองดูสั่น
เวียงนฤมลแกรมมี่โกลด์ เปิดวงเปิดฤดูกาลนะครับก็สิ
อืม
น้องก็สิมารับเชิญถือว่าเปิดซิงเกิลใหม่พร้อมครับ พี่น้องก็จะได้พบกับเคียงเสียงใหม่เวทีใหม่โชว์ใหม่
อืม แนวใดก็มีแต่แนวใหม่ๆ
แมนครับ มื้อนั้นก็ฝาก
เอา
พี่น้องครับ ผู้ใดสิมาเวทีใดก็มาครับ
ให้ญาติโยมเขา
อยู่บ้านแพงตำบลแพงครับข้างสนามกีฬากลางหม่องเก่านะครับ
อืม
สอดแจ้งจางปังครับ
เอากันเหลือบ่โดนเนี่ย
เอาอีกบ่กี่มื้อนี่ดอก
เนาะ
อืม
คราวเดียวหนึ่ง สิเปิดวงอีกล่ะ เหลือบ่กี่มื้อได้ยี่สิบสี่ว่าติมื้อนี้ก็วันที่เท่าไหร่ล่ะสามสิบ
ครับ
นะครับ ตอนนี้บอสโจก็มาขอ พรนำคุณแม่สุภาพนะครับผม นะครับ แล้วก็จะเดินทางต่อ นี่ ครับตอนนี้นะครับ ขอพรคุณพ่อแล้ว แล้วก็ขอพรคุณแม่แล้ว
ไปแม่ไปเลยได้ปะเนี่ย
ครับครับไป
ครับไป
ครับขึ้นรถแล้วครับพี่น้องตอนนี้นะครับกำลังเดินทางไปที่ห้องอัดสตูที่ขอนแก่นนะครับผม ห้องอัดของอาจารย์จินนี่ นะครับ อาจารย์จินนี่ภูไทยสตูดิโอนะครับ คือครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ที่คนเลี้ยงช้างจะได้ไปเจอเจอนะครับ
ต้องบริใส่ไม้แม่ตัวต้องเอา
แล้วก็เป็น
เอาไม้เขามาไกลนี่เอาเอาถือกล่องของมันนี่เลย
เป็น สำหรับอ่า การไป อัดเสียงครั้งนี้นะครับผมนะครับครั้งแรกนะครับผมฮะที่จะได้เข้าไปชมนะครับ ถือว่าไปชมนะครับผมฮะห้องอัดสตูดิโอของอาจารย์จินนี่ภูไทยนะครับ โดยซิงเกิลนะครับล่าสุดของบอสโจยมนินทร์ครับผมกับอ่า อันยังล่ะนะครับสู่เกานะครับ อยู่ที่สตูดิโอนะครับผมของอาจารย์จินนี่ภูไทยสตูดิโอ นี่นะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางอยู่นะครับพี่น้อง
ครับผม
กราบขอบพระคุณทุกๆท่านด้วยนะครับผม
ต้องต้องต้องมาขอพรนะแม่ตัว แต่ละซิงเกิลโชคช่วยพ่อแม่อวยพรเนี่ย
แมนครับ เนี่ย
อ่า
นะครับ
แล้วก็ขอพรจุดธูปหาพ่อพอสงกรานต์
ของ แม่ แมนครับ
ให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อนี่น้ำพกใส่แม่นเอ้ยเล่าเล่า เรามักคือหยังนี่ ลูกมีซิงเกิลลูกไปออกเพลงลูกหยังนี่เอ้ยเราห่าวคือหยังนี่เด้
อืม ครับ
เราดีใจคือหยังนี่เด้
ผมก็ยังทันอยู่เด้วางอ่าใจไม่พร้อมใจบ่พร้อมเจ็บออกมา
เออ เออ
นะครับพ่อแล้วพ่อก็ยังบอสยังได้มาสัมภาษณ์พ่ออยู่เลยเนาะ
เออ
เออพ่อบอกว่าพ่อชอบอยู่อ่าฟังเพลงด้วยแล้วคือน้ำตาไหลเหมือนอกหักด้วยเว้ยดีใจหลาย
เออ <laughs>
<laughs> ดีใจหลายกันกันขึ้นฮอดตอนนี้คืออยากให้พ่อเห็นความสำเร็จของบอสเนาะ
เนาะ
จริงๆ
จบไปที่นี่แหละเว้ย
จบแบบเท่ๆโอ้ นะครับแต่ว่าพ่อเพิ่นอยู่อ่าเทิงสวรรค์เพิ่นก็คงเห็นแล้วล่ะครับผม
ครับ
นะครับ ก็คือบอสประสบความสำเร็จนะครับผมหลังจากที่คุณพ่อสงกรานต์นั้นได้เสียไปแล้วนะครับ แต่ว่าก็เป็นเป็นความที่น่าเสียดายที่พ่อ ไม่ได้ไม่ได้ชมตอนอยู่ ตอนอ่าเขาเรียกว่าตอนมีชีวิตอยู่นะครับ
อืม
ครับยังยังอย่างช้างเองก็เหมือนกันนะครับบอสคือมีซิงเกิลนี้แล้วคือพ่ออ่าพ่อก็เสียไปนานแล้วเงี้ย
อืม
แต่พ่อก็คงจะคิด คิดว่าพ่อก็คงจะรับรู้อยู่
อืม
นะครับ ก็คือนี่แหละครับผมครับเป็นความภาคภูมิใจนะครับ ของ ของลูกๆนะครับ ผมมาที่เฮ็ดให้คุณพ่อได้เห็นนะครับ โดยเฉพาะคุณพ่อสงกรานต์นะครับ ซึ่งสร้างก็ยังเขามาท่านอยู่เด้ เคยเคย เคยถือพ่อนี่อบรมหลาย ๆ เรื่องอยู่นะครับ แล้วก็บอก กล่าวนะครับ แนะนำนะครับ อันใดสมควร อันใดบ่สมควร นะครับ คุณพ่อก็ นะครับ ก็ที่สุดอะนะครับ นี่ตอนนี้กำลังเดินทางอยู่นะครับ
ไปงานขาดบ่ได้อีก
ก็ออกออก สิ่งสิ่งที่ขาดบ่ได้ เมื่อวานนี้ผมอันลักกินอันอันดองโตดองเบิดแล้วคันโตดองเอามากิน <laughs> โอ้
นี่ขาดบ่ได้
แจวอันแจวกับบักม่วงครับพี่น้อง
แก่วินแก่เวียน
แกวิ่งแกเวียนแล้ว ที่สุดแล้วนะครับ
สู่เก่าแฟนหลัง
อืม
ตั้งแต่เจ้าย่างจากไป
เอาผมผมก็ต้อง cover ผมก็ต้อง
บ่มี
cover อยู่เด้บอสผมต้อง
ใด
cover เด้
ต้องหาครูเด้
บ่มีคู่ บ่มีคู่กับบ่มีคู่กับสิคบผู้เดียวก็ได้ดอกโอ้ย
อ้ายยับใจนี้จาก
เฮ้ยครูเฮาบ่ล่ะพบ
หาก
นี่ครับเป็นผู้หญิงว่ะ
สู่
เออ โกนหนวดออกซะเป็นผู้หญิง
แฟนหลัง ให้เฝ้าหอบใจอวยคง
อืม
คื
อืม
นตาว เพียงนาน้อยห่วงเจ้า
ที่สุดนะครับผมฮะสำหรับซิงเกิลนี้นะครับ ฝากพี่น้องนำแน่เด้อพี่น้องเด้อ
ไปนั่งบอกหา
นะครับ เป็นกำลังใจให้แน่นะครับ
กัน
นะครับ
อยู่เด้อสู้เก่า
เพราะว่านะครับซิงเกิลนี้ก็เป็นซิงเกิลที่
ที่ตะเวนยังหัวบ่สา
ที่ยังอ่ะแบบสองค่ายเพลงรวมกันนะครับผมฮะโดยเฉพาะค่ายยักษ์ใหญ่เลยนะครับผมค่ายยักษ์ใหญ่ก็คือของแกรมมี่นะครับผมน้องเวียงนฤมลนะครับผมโอ้ยที่สุดแล้วเนาะ นะครับ แล้วก็ featuring กับบอสนะครับผม ซิงเกิลซิงเกิลนี้ก็คือแบบ ผมว่ายังไงก็มาเหมือนเดิมอะครับผมนะครับ ด้วยคุณภาพของเพลงแล้วก็คือ โอ้โห สุดยอดแล้วนะครับผม แล้วก็ด้วยคุณภาพของศิลปินนำนะครับ อันนี้ก็คือบ่บ่ดูแคลนตัวเองแล้วเนาะบอสเนาะ ผ่านมาสองซิงเกิลแล้วถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
ก็ รอลุ้นต่อไปครับพี่น้องให้กำลังใจต่อไปครับ
ครับผม
จังโปรดติดตามครับ
ครับผมนะครับ
ขอกำลังใจพี่น้องถ่ายแชร์ถ่ายเชียร์นำกันครับประมาณวันที่สิบกว่าครับ
ครับผม อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ หาเชียร์ประมาณวันที่สิบกว่าๆนะครับเดี๋ยวก็สิปล่อยซิงเกิลนี้แล้วนะครับ แล้วก็
แม่นครับ
รอลุ้นรอลุ้นนะครับ พี่น้อง เอ็ม วี ว่าสิเป็นยังไงนะครับ
แม่นครับ
เอ็ม วี นะครับผม เอ็ม วี ที่จะออกมาที่จะปล่อยมาเพลงเต็ม เอ็ม วี นะครับว่าจะเป็นในลักษณะไหนนะครับ หรือว่าสิมีทางด้านพระเอกนางเอกเป็นยังไง แต่ผมก็ลุ้นอยู่เด้ครับ ผมว่าคิดว่าผลละเด้บัดที่นี่ซิงเกิลแบบนี้มันต้องมาแบบว่า ต้องเป็นดาราไปแล้วไหมบอส
อืม
ต้องเป็นดาราไปแล้วเด้
อืม
นะครับ ไม่ช่องสามก็ช่องเจ็ดแล้วผมว่าเนี่ย
อืม
<laughs> หรือไม่ก็นะครับ อาจจะเป็นศิลปินนักร้องดัง ๆ หรือว่าใครอ่าที่เป็นเหมาะกับการเล่น เอ็ม วี เพลงนี้ ผมคิดว่าบอสต้องทำการบ้านไว้เยอะอยู่นะครับผมสำหรับการที่จะหาอ่าศิลปินอ่ามาเป็นนางเอกหรือพระเอก เอ็ม วี นะครับ นี่แหละครับพี่น้องนะครับ การทำการบ้านของบอสเพิ่นเหมือนบ่ธรรมดาเด้ครับ นี่แหละครับสาเหตุที่ต้องนอนดึกคือต้อง create งานไว้ล่วงหน้าก่อนนะครับ สาเหตุที่ต้องเอ่อนอนดึกเพราะอะไรนะครับ ผมเพราะงานบ้างนะครับ เพราะบุคลากรบ้างทุก ๆ อย่างนะครับ ที่เพิ่นเห็นก็คืออย่างอย่างอย่างคนใกล้ชิดก็ก็ก็จะรู้นะครับ ผมว่าเป็นลักษณะไหนนะครับ นี่แหละครับเอาละครับพี่น้องนะครับผมอย่าลืมกันแล้วกันนะครับ วันที่ สาม จะถึงนี้นะครับ พี่น้องอย่าลืมเด้อซื้อบัตรจองตั๋วนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ ผมหรือว่าผู้ใดเหมาไว้แล้วนะครับก็ได้เบิ่งคือเก่าเนาะนะครับ ฝากพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ผู้ใดมีกำลังพอที่สิเหมาบัตรนะครับ ผมฮะเหมาได้นะครับ ผมตั้งแต่สิบบัตรขึ้นไปนะครับ ผมก็เหลือบัตรละร้อยคือเก่าล่ะครับนะครับให้พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ผมฮะมาม่วนนำกันอีกคือเก่าวันที่สามนะครับ ซึ่งไลฟ์ส่งท้ายก่อนเปิดฤดูกาลนะครับเฮาสิเปิดฤดูกาลประมาณวันที่อ่าวันที่ยี่สิบสี่นะครับ วันเสาร์ที่ยี่สิบสี่นะครับ พี่น้องสะดวกมาให้กำลังใจหน้าเวทีกับมากันหลายๆเลยเด้อครับ เด้อนะครับ มาให้กำลังใจนะครับ มาให้กำลังใจสู้เก่านะครับนะครับ โอเคครับพี่น้องนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณมากๆครับ